ผู้ขับขี่รถต้องดู นะครับต้องดูนะครับต้องไปดูสัญญาณจราจร
ดูท่ากินของ
ดูสัญญาณ
พระองค์นี้ ท่ากินข้าว แหมนั่งอย่างสวยค่ะ ดูสิท่ากินอย่างอร่อยมากมาก นั่น
ทดสอบ
เห็นไหม
อยู่ห่างจาก
ท่ากินอ้ำเลีย อ้อมไอ้
ยาว
หายาให้หาหายาให้ย่าเด้อ
ให้รถ
ยาร้องไม่รู้ลักยาตัวไหนตัวไหนอะเอาใส่ถ้วยไว้ลูกอ๋อไอรู้ป่ะ เออ จัด ยาให้ย่า ให้ชวด
เป็นห้างอย่างนี้เป็นต้น
<coughs>
ปฏิบัติตาม
อันนี้ผู้เลี้ยงวันนี้หยุดจากโรงเรียนเขาให้อยู่เลี้ยงทวด
สัญญาณไม่ดีนะครับนี่คือ
ลูกเอส
ที่เราต้องปฏิบัติเครื่องหมาย
ยากี่ตัว
ก็มีบังคับ
ยาแค่อันเดียว
พอเข้าห้องน้ำแล้วหมุนไปหมุนมา หาประตูไม่เจอไปเตะอะไรก็มันล้มหงายผึ่ง หัวกระแทกพื้น หัวโนอย่างลูกอย่างใหญ่
ไม่จับแต่ท่านอาจจะตาย
ถ้านั่งตั้งแต่จะแซบแซบแม่อร่อยไหมแม่วันเนี้ย กินข้าวอร่อยไหมแม่อร่อยโอ้โหแม่อร่อยแต่กินเยอะนะ
ปฏิบัติ
กินอย่างเยอะนะ
ปฏิบัติตามกฎจราจรที่เขาบังคับ
หัวกระแทกพื้นหัวโนเท่า ลูกมะพร้าวนู่นหัวแม่ใหญ่เท่าลูกมะพร้าวหัวก็โนเท่าลูกมะพร้าว หงายท้องผึ่ง แม่ ท่านั่งกินข้าว
คนไปสั่งให้
<coughs> เป็นตาแซ่บแท้